กับ เปเป้พันล้านจ้า วันนี้กินกาแฟ Sm สมส่วนให้คุณนายพ่อนะคะ อ่าผลิตภัณฑ์อย่างดีจาก คุณนายแม่สิตานะคะ อ้าว ฉีกชงจ้ะ อ่าคุณพ่อคนเลย Sm สมส่วน ของ ที เอส ดับเบิลยู เรา มีสารสกัดจากถั่งเช่านะจ๊ะ โสมเห็ดหลินจือนะคะ อืม สำหรับคอกาแฟที่ชอบคาปูชิโน่เป็นพิเศษเออ
มันถึงเอาอย่างนี้ค่ะ
อ่า ดูสิพ่อ กินแล้วเป็นไงมั่ง หอมไหม อืม
หอมหอม
หอมชื่นใจ อืม
รสชาติจะเป็นยังไงบ่ฮู้นะหอมหอมอยู่
นะดูรสชาติดูว่ามันจะอร่อยไหม
<coughs> มันละลายยากครับ
มันจะอร่อยเบอร์ไหน อยู่ตรงไหนก็กินได้ค่ะ
เออมันละลายยาก
อ่ากินเลย โอ้โห กลิ่นหอมเบอร์นี้ ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลนะจ๊ะ อ่า เป็นไงคะ ฟองนุ่มละมุนมากเลยค่ะ โอ้โห อื้อหืออร่อย ยันหยดสุดท้ายครับ
อืมก็เหมือนกาแฟ
มันกาแฟทั่วไป
นะ ที่ว่ามัน
ความมัน
<coughs> มันหอม
มันหอม
ก็มีหวานพอดีพอดี
หวานพอดีพอดี
เอายันมาแสบท้องเลยจ้ะ มาดูเราให้กินค่ะ เอายันใส่มาบ่แสบท้อง
ไม่ต้องรีบพ่อ ค่อยๆกิน
เป็นหม้อไฟในตัวมันเนาะ
อืม คนไทยอะไร
ดี
อืมก็เหมือนเหมือนกาแฟนั่นนะ
ถ้าคนมันได้กินนะจะได้กินตัวนี้ทันทีเลย
เป็น เป็นนุ่ม
มันจะมากินพวกนั้นหรอก มันจะกินตัวนี้นะ
เส้นมันนุ่มแล้วมันก็แซ่บ รสชาติแซ่บได้อันนี้
อะไรครับ ยังเอาอยู่เนาะ
อืม
ไม่มีน้ำตาลเหลือนะคะ คุณค้าดูนะคะ
หมู
ละลายหมดนะคะคน
หมูหวาน หมูหวานหมูหวาน เป็นไงครับ ห้าหกเจ็ดอะ
อืมอร่อย น้ำล้างแก้วยังอร่อยเลยแต่มันอร่อย
ล้างแก้วยังอร่อยเลยโอ้
คุณแม่ต้องลองค่ะ
วันนี้ย่ากินไปแล้ว
โอเคนะคะ คุณพ่อขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบาย